สถิติผมนะครับ สถิติผม13งวด เราหลุดเพียงงวดเดียวนะครับ หมายถึงเลขวิ่งเลขธูปเราด้วยนะ
ตามมาได้เลยครับได้หมด
เลขธูปมื้อนี้
ดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะโอ้ตอนนี้คนแน่นตำหนักนะคะทุกท่าน
ได้ยินไหมอาจารย์บอกอะไรกี้ได้ยินไหมได้ยินว่าไง ได้ยินว่า
โอ้ขออนุญาตงาน
ปิด
ฟ้าคนหลายกว่ามือวานนี่คนหลายช่วงเที่ยงใช่ไหม
ครับ ครับ
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
ลูกน้องท่วงว่าตาตูบ ขออนุญาตได้ไหม เนี่ยร้อยสี่
มา
มันตูบอยู่วะครับ ครับ
บุญเลย
บอกน้องว่าแมนเนี่ยอ่ะจะสวัสดีทุกคนนะครับมื้อนี้กะ มาสายเอาอย่างนี้นะครับ ก็ ไม่พักแล้ว
ไม่พักนะครับเอาโอเค
นะครับคือผมบอกทีมงานไปทุกมือว่ามือวานนี่กันมือวานผมขอพักเนอะพี่น้องกับมาฐานนะเศร้ากับทีมงานกับแต่ละคนก็จะเจ็บท้องเห็นเจตังเข้าแก๊งผม
ไปได้ไหมอ๋อได้ค่ะ
พกยา
แล้วเป็นโรคกระเพาะเต็มตัว
แม่นอยู่ค่ะอาจารย์เจ็บท้องแห้งบ่มีแห้ง
เนี่ยแหละมันที่เลือดร่างมาเนี่ยผมกับเป็นนะครับจนได้ซองกล่องนะครับก็
ทำไมขึ้นมาแบบนี้
นั่งผู้ใดถ่านนะเศร้าเนี่ยอยู่นี่หรือว่ามาช่วงเที่ยงกัน
เช้ามีครับมีเช้าอยู่ เช้าอยู่
อ๋อ เพชรบูรณ์นั่งรอแต่เช้าเลยโอ้กินข้าวกินอะไรยังครับ
ฮะ
กินแล้วเนาะ โอ้
ครับ
ขอโทษนะครับเด้อที่ลงสายนิดนึงนะครับตอนนี้ก็โอ้บ่าย 3:30แล้วนะครับกะงวดเมื่อกี้เลขเขาออก54489นะครับเนาะมีผู้ใดรูดอยู่บ่ นะครับเนาะมันกะถ้ามันออก CC ผมเชื่อว่าอยู่นี่ถือกันเมดนะครับเนาะแต่ว่า CC เขาออกอยู่ตาบ้าไปคู่หนานะครับแต่ว่ากับเขา ตอนเมื่อคืนเนี่ยมีคนเปิดสถิติผมนะครับสถิติผม13งวดเราหลุดเพียงงวดเดียวนะครับหมายถึงเลขวิ่งเลขรูดเราด้วยนะ
ตามมาได้เลยครับได้หมดนี้
หลุดแค่1 พฤศจิกานะครับเนาะก็คืองวดที่บอกว่า0 ล้านเปอร์เซ็นต์งวดนั้นเป็นรุ่นที่เลขผมมาแล้วก็ผมถึงดาพ่อดาแม่อยู่เด้องวดนั้นนะครับเนาะ อาจารย์นอตตี้หุฉีจำได้ว่างวดนั้นเขาโพดดาอยู่ย่ายหนึ่งไรสวนดาผมอยู่นะ นะครับอาจารย์ยุตายอาจารย์เนี่ย0 ล้านเปอร์เซ็นต์หลังจากนั้นผมก็เลยเศร้าให้ล้านเปอร์เซ็นต์ผมมาเหลือ500,000บัดนี้นี่เพราะว่า500,000นี่มาทุกงวดเช่นงวดเมื่อกี้ก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4แล้วก็เลขฝันผมจะแม่นมากผมบอกว่าพี่หน่อยไม่ยกมือเสียนบ่ล่ะมันก็ออก
ทำไมขึ้นมา
544เนาะถ้ามันออก445เนี่ย
เนาะ
อุ้ยหลายล้านพี่น้องผมว่าจะได้เงินใส่ปีใหม่แล้วว่าได้ซ้ำนะครับแต่ถ้าผู้ใดรูดคืออย่างรูดก็คือว่าผู้ลางคนเนี่ย
คนเยอะทุกวัน
ผมบอกว่ามี4นี่เราไล่เลยสารมันบ่อันนี้ตั้งแต่40หอด 49มันจะได้กำไรอยู่นิดนึงนะครับเนาะ
หืม อิหยัง ขยับไปใส่
ตา 13งวดกันเขารูดทุกงวดเนี่ยเขาจะถือทุกงวดเลยผมกล้ายืนยันเลยนะครับเนาะเลขกับมีเขามีหลุดแหละครับเนาะบ่มีไผหูดอกว่ามันออกอีหยังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะต้องเราซาๆเดี๋ยวหลงคือเมื่อวานวิจารณญาณมานะ
อ๋อนี่ไง มันจะ
เมื่อวานหลงครับอ่ะนะครับเนาะกลางวันนี้ เลขทูบมื้อนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว11โอ้เลขสวยแต่ วันนี้วันที่11วันพฤหัส กะเลข17มกราเนี่ยซื้ออะไรก็ได้เนี่ยขอให้มี9นะครับเนาะคนก็จะเห็นแล้วล่ะกะอ่านเรียบร้อยนะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9ก็อย่างนี้91 97 96 92 91 97 96 92เม็ดเดียวคือ9119 3ตัวมี917แล้วก็916นะครับเลขมีอยู่4คู่ถ้าซื้อได้ห้ามตัดออกนะครับเนาะ แล้วก็ เลขธูปเรานะครับเลขธูปเรานี่ให้ทอง3นะครับเห็นกันเหมือนไปเลขธูปนะจะเห็นเหมือนแล้วหรือขั้นไม่เห็นกับนี่
ยังไม่เห็นค่ะ
นะครับเนาะอันนี้เลขธูปทองเด้อ
3
3
3
9
9
9
2
2
นะครับเลขธูป
เลขธูปปู่องค์ดำนะครับ
อันนี้
เลข
ใคร
เป็น
ธูป
จุดได้มา
เลข
มาตรงกันที่ตำแหน่ง
รับรางวัลที่ผมเด้อ 100
รับกับพี่อ๋อพันหนึ่งเด้อ
92 ตำแหน่งเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ผม
100
<laughs>
มักมาที่นี่เพราะว่าอย่าง งวด91ผู้ใดถือแน่อยู่นี่มีใครถือ91นะผมอยู่9197นะครับเนาะ งวดนั่น เป็นงวดที่ เลขทุนเฮา93กับ91เนาะเป็นตัวเด่นแล้วกันเลขทูปเฮาขึ้น519ผมก็เลยสั่งอัด91นะครับงวดนั่นก็คือกันเหมือนบ้านเหมือนเมืองนะครับเนาะก็ได้ อาจารย์ก็ได้ลอตเตอรี่75ใบเนาะงวดนั้นนะครับเนาะได้เงินแสนหาแต่ว่าหลังๆอ่ะให้เขาขึ้นละแม่ <laughs> นะครับก็ได้ลอตเตอรี่75ใบเพราะงวดนั้นทูบตรงกันแล้วงวดเมื่อกี้ก็เกิดปาฏิหาริย์อีกงวดกี้ทูบกับ45เลข745เลขทูบเท่ากับ45ตรงกันอีกผมก็เทอีกละบัดนี้ เลขก็ออกอยู่45แต่นั้นอยู่ข้างหน้าบัดนี้นะครับไปเถียงกับปูว่าเจ้าคือว่าให้ข่อยปูแล้วว่ากูว่าให้หม่องใดปะนะเออก็ควมเล่าล่ะ54น่ะเดมาอยู่ซั่นเนาะเลยไปบอกแล้วว่างวดนี้ถ้าจะมาน่ะอยู่ข้างหลังบ่เอาข้างหน้าแต่ว่างวดเมื่อกี้ผมอธิษฐานผิดผมขอพรผิดเรากับมาให้อยู่งวดนี้สมมุติกันที่ออกอะเส้น92นี่ก็อยู่ข้างหลังเลย792อย่างยังที่อยู่ข้างหลังบ่เอา927จังที่บ่เอานะครับกะ เลขก็เลยตรงกันที่ตำแหน่ง9229นะครับซึ่งเป็นตำแหน่งที่ผมซื้อลอตเตอรี่ ตอนนี้ถ้ารวมจริงๆก็เกือบ 200 ใบที่มันได้น้อยงวดนี้เพราะว่า
ซื้อกี่ใบโอ้ จะ 200 ใบแล้วนะคะ
มันสื่อประทันเขานะครับ
ค่ะ
สื่อในแอปนี่เปิดปั๊บเหมือนเลย
เกือบ 200 ใบ
เปิดปั๊บเหมือนเลยกดแย่งกันเอาว่ามันเด็กน้อยแย่งขนมกันนะครับข้างนอกนี่ก็มีแม่ที่ถือล้านสาม แม่แกมาวันก่อนก่อนเนาะ
มันก่อนครับมันก่อน
วันก่อนเรามาเหมาหมดแล้วนะครับเนาะข้างนอกกันเลย
อืม
92เหมาหมดเลย
เรากะ 89 ปีอีกผู้หนึ่ง
คนที่แจกเงินพันได้เหรอพี่อ๋อ
ฮะ
77เราเคยถือล้านสาม
คนที่แจกเงินพันนะบอก
ใช่ครับ
ถืองวด446มางวดนั้นครับก่อนที่เลขผมจะรุดนะแม่เราถือล้านสามเราก็เลยมาเหมาเอางวด91แล้วงวดเมื่อกี้เราได้หน่อยเราได้300,000 300,000กว่าบาทนะ
อืม
300,000 กว่า
ครับ ได้บ่หลาย
ลงทุน600,000วิ่ง
ลงทุน600,000
เลขวิ่ง เลขวิ่งเยอะ
แต่สายวิ่งผู้ใดเล่นวิ่งนี่ก็จะ 90% ครับในการทั่วตะเลขกับมีเขาไม่รุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนเป็นอย่างคือว่าแล้วแต่บุญเห็นบอกบางทีถามว่าไผถือ91 แน่ยังมายกมือเห็นว่าบ้านเมืองเขาถือกูขั้นถือกับมีนางนี่เนี่ย
สายวิ่งพลาดยากนะคะท่านผู้ชม
วัตถุอีหลีใช่ไหม
โอ้ เนี่ยสายหลุดนะเนี่ยบ้านใกล้ๆสายหลุดนี่บ่พลาด
สายรูด
โอ้
เนี่ยแม่เราสิพลาดอยู่งวดเดียว0
สายรูด
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยมาแม่ ซีซีกับรูดแม่นว่าแม่
ยายรู้จักฮอดโลดเด้อยาย
อ๋อเลยบ่ โอ้เห็นยกมือที่บ่
บ่แม่ว่าได้มาหัน
อืมครับแมนแมนห่วงที่แม่เสียไป
แม่ฝัน แม่ฝันว่า
ครับ
เขาเปิดไฮโลแท่ง แม่แล้วเพิ่นได้ว่า เจ้าถือผู้เดียวยายซีซี
อ๋อมีดวงก็มัว อ๋ออยู่บ้านน้ำกันบ่ครับ
แม่มาถามแม่ก็บอกเพิ่นก็ถือเบิดบ้าน
ไผมาถามก็บอกคุณแม่ว่าถืกหมดบ้าน
วันนี้ก็จะมีเก่าเด้อ โอ้ได้ครับได้ครับ
จากเรา
มาลงทางทั่วที่แดนอาจารย์เอ้ยมากับลูกสาวลูกสาวกำลังมา
โอ้เขาป่าไปดิ
นะคะ
จากทางเรา
สำเนียง คุณแม่เขาอยู่ประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
คนลาวแต่ว่าอยู่ฝั่งไทยอยู่หนองคาย
ฝั่งลาวนะคะ แต่ว่ามาอยู่
โอ้ไปหอดจุดธูป16ดอกบอกเจ้าที่ก่อนนะครับเด้อ
ประเทศไทยนานแล้วนะคะ
ผู้องค์ดำนะครับ
เข้าบ้านเนาะ
แม่นครับบอกเจ้าที่แล้วก็เชิญเข้าบ้านแม่นครับแต่งงานหาปกติเท่านี้แหละแล้วก็ไหว้คู่นี้เลย
นึกว่าคือบอกมาฮอดคนบอกนี่บอกตรง เหยียบ
<laughs> ถ้าผู้ใดมาเนี่ยมันจะพาเขาเส้นนั่นหมดนะครับผมเชื่อว่าหลายคนเขาปลาหมดมือนี่
ว่าก็ได้บอกลูกสาวว่าต้องไปถามคนอื่นคนนี้ไม่รู้ล่ะทีนี้ไปถามคนอื่นคนอย่าว่าย้อนสอนย้อน
<laughs> ครับ
ย้อน
มันเด
ย้อนวันวี
ไม่จะค่อยมาฮอด
ย้อนวันเว
ย้อนไปย้อนมาอยู่นั่นนะบ่
พี่น้องเลย มันลงอยู่ตรงนี้นะมุ่นไปเท่าไหร่40 กิโล
กำลังจับใจความ
เอา 40 กิโล
พักรอบอยู่
<laughs>
มันค่ะถ้าจะตั้งต้องตั้งอำเภอหน้ามนก่อนแล้วก็จังหวัดกาฬสินธุ์ถ้าตั้งตำหนักเนี่ยเขาป่าเขาดงเมื่อเซนนั่น
ถ้าจะมานะคะให้ปักหมุดที่
เขาว่าใส่ครับ มันเคยมีการ
อำเภอนามนนะคะ
ปล้นกันฆ่ากันตายกันนี่นะครับเซนนั้นส่วนมากเขาจะใส่เซนที่นะครับถ้าที่เมื่อพี่เด้อจะไปนั่นครับมันอันตรายถ้าผู้ใดทินทางกลับไปได้อยู่นะครับ กะเมื่อนี้เดี๋ยวจะเปิดดวงให้แล้วครับจะบ่ได้เว้าโดนปานใดเพราะว่า
อ้าว
พี่น้องกะสิกลับเนาะมันจะคำทางขออนุญาตอัดคลิปก่อน ครับ
อันผู้น้อยว่าจะพ่ออันลำถวายเอาทรงอาลาเทพบ่ได้มาจากเรือน่ะพ่อจะ
อ๋อครับเดี๋ยวจังล่ำเนาะ
10 นาที 5 นาทีก็ได้แล้ว
อ๋อให้ผมเฮ็ดวิธีเดียวกันเนาะเขาจะ